เป็นมาก็จริง แต่เขาก็ไม่ให้ เพราะว่าเขาไม่เห็นอะไรที่จะให้เขาอะ
ไม่มีไม่รู้จะเอาอะไรมาให้เราคืนอ๋อ
จริงนะ เออ เพราะไว้ถ้าเขายืมยืมไปแล้วจะเอาอะไรมาเอาอะจะขายอะไร จะทำยังไงถึงจะได้เงินมาให้คืน แต่ถ้าเราไม่มีอ่ะแต่ถ้าเรามีไปหาเขาก็ให้อยู่
ครับผม อื
ว่าเออเดี๋ยวจะเอาตัวนี้ตัวนี้เออเขาก็ให้แต่ถ้าเราไม่มีอะไรเลยอ่ะ
ม ครับผม
หยิบยืมเขายากนะเวลาจำเป็นมา
ครับ ครับผม
เออ
เขายินดีที่จะให้ด้วยเนาะ
อืม
ครับผม
เพราะว่าเรามีตัวที่จะให้เขาอะแต่ถ้าไม่มีอ่ะยากนะเวลาจำเป็นมา
อืมผมเข้า ครับผม อันนี้คือ
วิ่งหาใครก็
ยากจริงๆง่ายที่สุดแล้ว
เขาก็ว่าไม่มีไม่มีคนนั้นมีมี
การที่ตอบไม่มีนะ <laughs> ง่ายที่สุดแล้ว
<laughs>
ไม่ต้องคิดอะไรมากเลย ไม่มีคือจบเลยอ๋อ
เออจบไม่มีไม่มี
ครับผม
ไม่มีถ้าเขาว่าไม่มีเราจะทำยังไงก็จบแค่นั้นแหละ
ก็ ก็ต้องเดินออกมาเนาะอื
<laughs>
มไม่ผิดเนาะ ราคาก็พอเป็นไปได้เนาะ
พอเป็นไปได้
เมื่อกี้ที่คุณป้าบอกว่ามีสะดือผมไม่เข้าใจยังไงครับ มีสะดือ
ไอ้นั่นน่ะไอ้เขาว่าอะไรน่ะข้างล่างเขาเรียกอะไร
อ่าอ่าชีสอ่าสะดือนั่นแหละ ถ้ามีสะดืออย่างนี้แสดงว่า
ราคามันดีหน่อยอ่ะไม่มัน
อ๋อ
ไม่เหมือนกับพื้นบ้านที่มันไม่มีสะดืออ่ะ
ครับผมของพื้นบ้านนี่ก็จะแน่นไปเลยแนบไปเลย
เออ อืม
อ๋อ แต่ถ้าไอเป็นมีสะดืออย่างนี้ก็ราคาก็จะดีหน่อย
ดีหน่อยกว่าพื้นบ้าน
เป็นเพราะอะไรครับเขาเขาได้บอกไหม
ไม่รู้เหมือนกันแต่เขาว่าถ้าไอ้มีสะดือตัวนี้เขาว่ามันจะดีกว่าเพราะว่า
อ๋อ ราคาดีกว่า
ราคามันจะดีกว่าพื้นบ้าน
ครับผม
เพิ่มขึ้นหน่อย
อืม อ่า เป็นความรู้ใหม่เลยเนาะ ครับผม
<laughs>
สวัสดีครับคุณป้า
เออ
คุณป้าชื่ออะไรครับ
ชื่อแม่หนึ่งค่ะ
แม่หนึ่งนะ
ค่ะ
ครับผม เห็นวัวรู้สึกว่าจะมีแต่ตัวสวยๆเลยนะครับนี่
<laughs>
มีแต่ตัวใหญ่ๆเลยนะคุณป้านะ
ใหญ่แต่ไม่ค่อยมีหญ้าให้มันกินหรอก
ทำไมถึงว่าอย่างนั้นครับคุณป้า
หญ้ามันไม่ค่อยมี
อ๋อ
มันมีแต่อันนั้นน่ะมันยังมันขึ้นอ่ะ
ครับผม
คือฟางมันไอ้ยังมีแต่ตอซังมันไม่ค่อยมีหญ้า
อืม
นี่มันผอม
ครับผม ตกลงวัวของเราเนี่ยมากินตอซังได้ไหม
มันก็เวลามันกินไปมันก็ถูกตอซังบ้างแหละกินทั้งฟางทั้งอะไรมันก็กินไปหมดนั่นแหละ <laughs>
พอได้กินเนาะ
เออพอได้กิน
แต่ถ้าเป็นหญ้าน่าจะดีกว่า
น่าจะดีกว่า
ครับผม สังเกตเห็นนะว่าวัวนี่มีตัวใหญ่เลยนะ เริ่มต้นนี่เลี้ยงคุณป้าเลี้ยงสายพันธุ์อะไรครับ
พันธุ์อันนี้บรามัน
บราหมัน เคยเลี้ยงวัวพื้นบ้านมาก่อนไหมครับ
แต่ก่อนเคยแต่ทีนี้ไอ้มันขายไม่ค่อยได้ราคาเขาขายได้ตัวเป็นหมื่นตัวเองก็ห้าหกพันก็เลยโละเอาพันธุ์ใหม่
แสดงว่าเคยเลี้ยงวัวพื้นบ้านมาก่อน แล้วก็ขายทิ้งหมดเลย
ใช่
แล้วก็ซื้อพันธุ์นี้มาเลี้ยง
ก็ยังมีแหละตรงนั้นก็พันธุ์ผสมแต่มันก็
ใหญ่กว่าพื้นบ้านแล้วเนาะ
ใช่
มันเป็นลูกผสมแทนแล้วกันเนาะ
ใช่
ครับผม คือตอนพื้นบ้านเนี่ยขายได้ตัวละสามพันสี่พันห้าพันแต่พอมาเป็นสายพันธุ์นี้แล้วเป็นยังไงบ้างครับ ราคาดีไหม
เป็นยังไงก็แต่ราคาตกกว่านี้ก็ได้แหละหมื่นหน่อยหน่อย
ครับผม ก็แสดงว่ายังดีกว่าวัวพื้นบ้าน แล้วเลี้ยงยากแตกต่างกันไหม
<laughs> ไม่อะ
บางคนเขาบอกว่าไอ้วัวตัวใหญ่ๆเลี้ยงยาก คุณป้าว่าจริงไหม
หึไม่จริงเหมือนเดิมนั่นแหละกินเหมือนเดิม
ครับผม
เออ
เลี้ยงเหมือนกัน
กิน เลี้ยงเหมือนกัน
ง่ายเหมือนกัน
ง่ายเหมือนกัน
ครับผม
ค่ะ
ได้ซื้อวัวแพงๆมาเลี้ยงกับเขาบ้างไหมครับ
ไม่อะ ไม่ได้ซื้อ เพราะว่าไอ้ผสมเอามันก็ออกมามันก็เออ
อ๋อ เขาเรียกว่าสายพัฒนา เป็นคนที่ใจเย็นนะ ไม่รีบร้อนนะ <laughs> แสดงว่าเริ่มต้นจากวัวพื้นบ้านเลย
พื้นบ้าน
แล้วก็ผสมเอา
ผสมเอาแล้วก็มันมาก็เออมันก็ดีหน่อยแหละ
ครับผม ตัวเริ่มใหญ่เนาะ
มี ค่ะมีสะดือมีอะไรมาก็ ผสมแบบ มันยังแพงตัวนี้มันพันห้านั่นนี่
อ๋อ ก็แสดงว่าถ้าน้ำเชื้อแพงๆก็สวยจริงๆของเขาอยู่
สวยแต่ ถ้าไอ้นั่นก็ไม่ค่อยอันนี้หรอกเพราะว่าราคามันไม่ค่อยดีถ้าพันห้าราคามันไม่ค่อยดีก็ แต่มันก็ดีกว่าที่ไอ้ธรรมดานั่นแหละเพราะว่าไอ้ขนาดนี้ก็ได้เกือบหมื่นแล้ว
ครับผม อืม
อืม
แสดงว่าการที่เราพัฒนาไม่ผิดเนาะ ราคาก็พอเป็นไปได้เนาะ
พอเป็นไปได้
เมื่อกี้ที่คุณป้าบอกว่ามีสะดือผมไม่เข้าใจยังไงครับ มีสะดือ
ไอ้นั่นน่ะไอ้เขาว่าอะไรน่ะ ข้างล่างเขาเรียกอะไร
อ่าอ่าชีส อ่าสะดือนั่นแหละ ถ้ามีสะดืออย่างนี้แสดงว่า
ราคามันดีหน่อยอะไม่มัน
อ๋อ
ไม่เหมือนกับพื้นบ้านที่มันไม่มีสะดืออะ
ครับผมของพื้นบ้านนี่ก็จะแน่นไปเลยแนบไปเลย
เออ อืม
อ๋อ แต่ถ้าไอเป็นมีสะดืออย่างนี้ก็ราคาก็จะดีหน่อย
ดีหน่อยกว่าพื้นบ้าน
เป็นเพราะอะไรครับเขาเขาได้บอกไหม
ไม่รู้เหมือนกันแต่เขาว่าถ้าไอ้มีสะดือตัวนี้เขาว่ามันจะดีกว่าว่า
อ๋อ ราคาดีกว่า
ราคามันจะดีกว่าพื้นบ้าน
ครับผม
เพิ่มขึ้นหน่อย
อืม อ่า เป็นความรู้ใหม่เลยเนาะ ครับผม
<laughs>
แล้วได้ซื้อหัวอาหารซื้ออะไรให้กินบ้างไหมครับ
ไม่อ่ะ ไม่ได้ซื้อ แต่บางวันจะไปธุระก็ซื้อหญ้ากับพ่อปลายแหละสอบละห้าสิบบาทมาเติมกับฟางให้มันกิน
โอ้โห กระสอบละห้าสิบบาทเลยนะ
ห้าสิบบาทสองสอบ <laughs> ทั้งหมดตัว
ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่ง
ซื้อหญ้านะ
ซื้อ
หญ้าใส่
ถ้า ถ้าถ้าจะไปธุระคือแบบไม่ได้เอาออกคือไม่ได้เอาออก
อ๋อ ครับผม
เอาไว้ในคอกต้องกินหญ้าก็ต้องหาถ้าของตัวเองไม่พอก็ต้องหาของเขา
อ๋อ ครับผม
บางวันเนี่ยถ้าจะไปธุระคือมันไม่มีเลยอ่ะ
อืม
ก็ต้องซื้อ
มันเป็นช่วงจำเป็นเนาะ
ใช่
ครับผม
คือจำเป็นก็ต้องซื้อ
ก็ไม่เสียหายอะไรเนาะ นานๆที
<laughs> นานๆมาตั้งแต่เช้าแล้วแปดโมงก่อนแปดโมงเจ็ดโมงกว่า
อันนี้ออกมาตั้งแต่กี่โมงครับนี่ โอ้โห เห็นเขาบอกว่าน้ำค้างไม่ดีกับวัวจริงหรือเปล่าครับ
จริงเพราะว่าถ้าน้ำค้างเยอะเพราะว่ามันจะเป็นไอ้เท้า
เปื่อย
เท้าเปื่อยแล้วก็ขาแข็ง
อ๋อ อืม แสดงว่าเอาออกมากี่โมงครับนี่
เอามาไอ้ถ้าวันไหนน้ำค้างเยอะก็ไม่เอาออก
อื
อืมจะถ้าวันไหนแบบจะมีลมอ่ะมันไม่ค่อยมีน้ำค้างก็จะเอาออกแต่เช้า
ม ครับผม เมื่อกี้ผมไปเจอคอกฝั่งนู้นเขาบอกว่าลมแรงวัวตื่นหมดเลย <laughs> จริง
ไม่เขาเขาไม่เคยออก
อ๋อ
เขาไม่เคยออกแต่ถ้าลมแรงอ่ะออกเขาก็ไม่ตื่น
อ๋อ ครับผม
เออเขาไม่ตื่น
ก็ปกติเนาะ
มันอยู่ที่ว่า มันอยู่ที่ว่าวัวเคยออกหรือไม่เคยออกแต่ถ้าไม่เคยออกมันตื่นจริงๆแหละแต่ถ้าวัวเคยออกลมขนาดไหนมันก็ไม่ตื่น
อืม อยู่ได้สบาย
อยู่ได้สบาย
อ๋อ ครับผม
เพราะว่ามันนี่คอกอยู่ตรงสระ
ตรงนี้เองนะอ๋อ
มัน เออคือติดสระนั่นแหละคือมันอยู่กับลมอยู่แล้ว
ครับผม แล้วเลี้ยงอย่างนี้ลงทุนเยอะไหมครับ เลี้ยงแบบธรรมชาติเนี่ย
<laughs> ก็ลงทุนฟางนั่นแหละ
ครับผม
อัดฟางอ่ะมันหมดเยอะนะปีนี้เกือบหมื่นอ่ะ
อืม ครับผม
สี่ห้าหกร้อยก้อนอ่ะเอาไว้อะ
ครับผม ล่าสุดขายวัวได้เท่าไหร่ครับ
ปีนี้อ่ะขายไปวันก่อนอ่ะก่อนปีใหม่อ่ะได้เท่าไรแปดพัน
แปดพัน เขาบอกว่ายังไงบ้างครับแปดพันอ่ะ
อันนั้นเขาว่าวัวแบบธรรมดาวัวพื้นบ้าน
อ๋อ
เออก็เลยขายไปตอนนั้นมันไม่ค่อยสวยมันแก่แล้วแหละ
ครับผม
ลูกมันหลายตัวแล้ว
อ๋อ ขายทิ้งไป
เออขาย
ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเนาะทั้งนั้นเนาะ
ไม่อะเพราะว่าตอนนั้นจะโละอยู่แล้ว
ครับผม ตั้งใจที่จะขายอยู่แล้ว
<laughs> ใช่
แสดงว่าจากนี้ไปก็จะเริ่มเลี้ยงสายที่มันใหญ่ขึ้นนะ
ใช่
อ๋อ
พอพอมันได้ราคาหน่อยเวลาถ้ามันมีก็ตัวไหนตัวผู้ก็ขายไปตัวเมียก็เอาไว้ให้มันออกลูก
อืม เริ่มต้นกี่ตัวครับคุณป้า
แต่ก่อนบ่แต่ก่อนยายให้มาตัวหนึ่งแล้วก็ซื้อมาตัวหนึ่ง
ครับผม อ๋อ เป็นสองตัวแค่นั้นนะ
สองตัวใช่
แล้วก็ได้เยอะขนาดนี้เลยนะ
ได้เยอะแล้วก็ขายไปโอ้ถ้าเอาไว้มันเยอะกว่านี้
อ๋อ ครับผม
ขายไปเรื่อยๆแหละเวลาไม่มีถ้าจะมีธุระอะไรจำเป็นมากก็ได้ตัวนี้แหละ
อืม ครับผม หลายคนเขาก็พูดอย่างนั้นนะ มันฉุกเฉินน่ะ
อืม ฉุกเฉินมา
อืม
เวลามาก็
หาทางออกไม่ได้นะ
ทางออกไม่ได้ปีกายเนี่ยเออปีกายนี่ไม่สบายอ่ะไอเฒ่าผู้ชายน่ะนะเฒ่าผู้ชายเออบ่สบายเข้าโรงพยาบาลสองเดือน
ก็ต้องออกกับวัวนะ ครับผม อืม
สองเดือนขายไปหกโตว
โอ้โห
โอ้ไม่ไหวคนเดียว
ครับผม ถ้าไม่มีวัวก็เรียบร้อยเหมือนกันนะ <laughs> จะหาเงินที่ไหนนะอ๋อ
ก็ได้ตอนนั้นแหละมาแบบเวลาไม่สบายก็ขายวัวไปก็เออได้ไปนู่นไปนี่ซื้อกิน
ครับผม ฉุกเฉินเนาะ
ฉุกเฉินได้นี่แหละแต่ถ้าไม่เลี้ยงเราอยู่เฉยๆมันจะเอาอะไร
อื
เวลาไม่มีมาไม่มีราคาก็ต้องขาย
ม ใช่ครับ
พอได้ถูไถไปอ่ะ
อืม
เออค่ะ
แล้วเคยได้มีโอกาสไปดูตลาดวัวตลาดควายเขาบ้างไหม
ไม่เคยไป
อ๋อ มีคนหลายคนเขาบอกว่าถ้าเกิดจะเลี้ยงวัวเนาะ เวลาจะขายวัวนะให้ขี่ไปดูที่ตลาดก่อน <laughs> ว่าเขาซื้อขายกันเท่าไหร่ แล้วค่อยมามาตั้งราคาวัวเรา
อืม
แล้วคุณป้าเนี่ยเวลาตั้งราคาวัวเนี่ยดูยังไงบ้าง ตั้งยังไงบ้าง สายตา
สายตาเอาเออ
อ่ะอย่างเช่นแม่ตัวนี้เนี่ย ถ้าขายเนี่ยเท่าไหร่ครับ ในความรู้สึกเรานะ
รู้สึกเราก็หมื่นกว่าบาท
อ้าวหมื่นเท่าไหร่อ่ะเอาขอกลมๆหน่อยหมื่นเท่าไหร่
ถ้าตัวแบบท้องนี่นะ
ครับผม
ถ้าว่าจะขายถ้าก็ได้เลยประมาณหมื่นห้า
หมื่นห้านะ อ๋อ อันนี้คือสายตาเจ้าของนะ
ใช่
ครับผม
แต่ว่าเขาจะให้หรือไม่ให้แต่ตัวเองว่าขนาดนั้นเลย
หมื่นห้า ถ้าผมซื้อนี่ สมมุติถ้าผมซื้อนี่ ขอลดพันสองพันยอมไหม
ไม่ถ้าจำเป็นมา มันต้องเป็นมันต้องขาย
อ๋อ ก็แสดงว่าคนที่ขายวัวก็คือจำเป็นจริง
จำเป็น ถ้าไม่จำเป็นก็
ๆอืม
เออถ้าอัน
เป็นทางเลือกสุดท้ายแล้วกันเนาะ
ทางเลือกสุดท้าย
ครับผม มีเหนื่อยมีท้อบ้างไหมครับ
ไม่อะก็อยู่กับมันมันก็มีความสุขเหมือนกันแหละ
ความสุขยังไงบ้างครับ
ก็เห็นวัวมันก็เออ มีอย่างน้อยๆเราก็มีเขาเอาไว้ เวลาจำเป็นมาก็เรา
อ่า
เออ ได้เขาตัวนี้แหละ ที่จะดึงเราไปอ่ะ
ครับผม อืม ที่จะดึงเราไป
เออ
อุ้ยคำพูดนี้ผมชอบมากเลย
แต่ถ้าไม่มีอ่ะเราจบเลยนะ ถ้าไม่มีตัวนี้ไปหาหยิบยืมใครเขาก็ไม่ให้
อื ม
ที่เขาไปยืมเขาเขาให้อ่ะเพราะเขาเห็นข้าวของของเรา ถ้าไม่มีอะไรเราไปยืมใครเขาก็ไม่ให้ ถึงเราจำเป็นมาก็จริง
อืม
แต่เขาก็ไม่ให้ เพราะว่าเขาไม่เห็นอะไรที่จะให้เขาอ่ะ
ไม่มีไม่รู้จะเอาอะไรมาให้เราคืนอ๋อ
จริงนะ เออเพราะว่าถ้าเขายืมยืมไปแล้วจะเอาอะไรมาเอาอะจะขายอะไร จะทำยังไงถึงจะได้เงินมาให้คืน แต่ถ้าเราไม่มีอ่ะแต่ถ้าเรามีไปหาเขาก็ให้อยู่
ครับผม อื
ว่าเออเดี๋ยวจะเอาตัวนี้ตัวนี้เออเขาก็ให้แต่ถ้าเราไม่มีอะไรเลยอ่ะ
ม ครับผม
หยิบยืมเขายากนะเวลาจำเป็นมา
ครับ ครับผม
เออ
เขายินดีที่จะให้ด้วยเนาะ
อืม
ครับผม
เพราะว่าเรามีตัวที่จะให้เขาอะแต่ถ้าไม่มีอ่ะยากนะเวลาจำเป็นมา
อืมผมก็ ครับผม อันนี้คือ
วิ่งหาใครก็
ยากจริงๆง่ายที่สุดแล้ว
เขาก็ว่าไม่มีไม่มีคนนั้นมีมี
การที่ตอบไม่มีนะ <laughs> ง่ายที่สุดแล้ว
<laughs>
ไม่ต้องคิดอะไรมากเลย ไม่มีคือจบเลยอืม
เออจบไม่มีไม่มี
ครับผม
ไม่มีถ้าเขาว่าไม่มีเราจะทำยังไงก็จบแค่นั้นแหละ
ก็ ก็ต้องเดินออกมาเนาะ อื
<laughs>
ม เวลาวัวเข้าคอกนี่ต้องให้กินอะไรพิเศษไหมครับ
ไม่ถ้าไอ้เข้าคอกไปถึงมัดมันไว้แล้วก็ฟางนั่นแหละอัดเข้าไปเอาไว้ในไอ้อันนี้ให้มันกินอ่ะ
อืม ครับผม
ทั้งทั้งฟางทั้งน้ำตักให้ไว้มันก่อนเลยก่อนจะกลับบ้านอืม
อ๋อ ให้กินเต็มที่เลย
<laughs> กินจนกินไม่หมดนั่นแหละวัวพวกนี้
ทำไมครับว่า
ว่าใส่ให้มันเยอะ
อ๋อ ไอ้ที่มันผอมๆอยู่ช่วงนี้เป็นเพราะอะไรครับคุณป้า
ผอมเพราะว่าอาหารมันไม่ค่อยพอแหละ
อืม
อืม
เห็นเขาบอกว่าถ้าเลี้ยงให้อ้วนครั้งหนึ่งแล้วมันจะอ้วนอยู่เนื้อจริงไหม
อันนี้ถ้าของกินมันไม่เสมอมันก็เหมือนเดิมนั่นแหละ
อ๋อ
เออ
มันก็
มันไม่
มันก็สภาพนี้นะ
เออมันสภาพนี้แหละ
ครับผม
เออ
สำคัญอยู่ที่หญ้าอะไรของเราเนาะ
เออมันอยู่ที่ยาของเรานั่นแหละ
ครับผม อันนี้วัวพื้นบ้านเนาะ
อืมได้
อ๋อ นี่มัดไว้เหรอครับ
มัดไว้ถ้ามันมันไม่อยู่มันวิ่ง
อ๋อ
มันจะกลับเข้าคอกนั่นแหละมันเคยได้ของกิน
อ๋อ
ไปถึงถ้ามันเห็นหญ้ามันก็วิ่งใส่
วิ่งใส่หญ้าเลย
<laughs> มันมันหิวเพราะว่ามันเคยอยู่ในคอกเคยเวลาซื้อให้มันกินอ่ะมันเคยได้กินทีนี้มันจะถ้าว่าไอ้ปล่อยจงมัดอ่ะมันวิ่งกลับคอกเลยแหละ
อ๋อ ครับผมไม่ต้องไล่เลย
เฮ้อไม่ได้วัวพวกนี้เวลาปล่อยมันก็เดินไป
ครับผม
แต่เวลากลับมันก็เดินเข้าคอกมันเอง
อืม
มันไปมันรู้ทางเหมือนกันนะ
ครับผม